ในปัจจุบันนะครับ แต่ละแบรนด์ก็มีเกมมิ่งโน้ตบุ๊กตัวเด็ดมากมายหลากหลายรุ่นมาให้เกมเมอร์ได้เลือกซื้อกันเลยนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมผมจะหยิบเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้เข้ามาขายในไทยทั้งหมด ห้า รุ่นมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันว่ามันมีจุดเด่นตรงไหน น่าสนใจอย่างไรบ้าง ซึ่งทั้ง ห้า รุ่นนี้นะครับเป็นความคิดเห็นของผมเอง แล้วถ้ามันมีรุ่นอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถมาพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมจะมีรุ่นไหนมั่งเราไปดูกัน ขอเริ่มตัวแรกกับแบรนด์บ้านๆที่หลายคนรู้จักกันดีแต่สเปคดีไม่เหมือนใครนะฮะ ASUS ROG Strix Scar 17 x สามD ตัวนี้เขาเปิดตัวไปเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแล้วเสียดายว่าเขาไม่ได้เอาเข้าไทย ซึ่งความพิเศษถ้าคุณสังเกตรหัสท้ายเป็น เอ็กซ์ สาม ดี ตัวนี้คุณจะรู้กันเลยเกมเมอร์เพราะว่าเขาได้ ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าสี่ห้า เอช เอ็กซ์ สาม ดี เป็นรุ่นที่ สิบหก core สามสิบสอง thread เหมือน เจ็ดเก้าสี่ห้า เอช เอ็กซ์ นั่นแหละ แต่ แอล สาม Cache มีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ทำให้เวลาเล่นเกมอะไรพวกนี้มันจะมีพื้นที่พักข้อมูลมากยิ่งขึ้น frame rate ที่รีดได้ก็จะสูงกว่าเดิม การ์ดจอเลือกได้ สอง สเปค ว่าจะจับคู่กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ หรือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มี แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า นะฮะ รองรับการอัปเกรดได้ถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ เอส เอส ดี ยืนพื้น หนึ่ง เทราไบต์มาแล้ว หน้าจอเรียกว่าถูกใจทั้งเกมเมอร์และก็สายครีเอเตอร์นะฮะ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว สอง เค ดับเบิลยู คิว เอช ดี Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม รองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ แปลว่าคุณทั้งเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรใดๆก็ตาม ทำงานก็เลิศเหมือนกัน ซึ่งราคาปัจจุบันตอนนี้นะฮะ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตรงนี้ข้อดีมันคือเป็น Desktop Replacement ซื้อโน้ตบุ๊กเอาไปแทน พี ซี ทั้งเครื่องได้เลย ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่คุณเล่นเกมได้อีกหลายปีเลยฮะ อย่างน้อยๆ สี่ถึงห้า ปีต้องมีแน่นอนนะครับผมสำหรับรุ่นเทียบเคียงที่มีขายในไทยนะครับผมเป็น อาร์ โอ จี Strix Scar สิบแปด จี แปดสามสี่ เจ วาย อาร์ นะครับผมตัวนี้สเปคเหมือนกันหมดเลยแค่เปลี่ยน ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับผมความแรงบอกเลยว่าดีไม่แพ้กันเลยครับผม ถ้าเกมเมอร์ไม่ซีเรียสก็ไปทางนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เพิ่มราคาอีก หมื่นหนึ่งหนึ่งเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ รุ่นที่ สอง เกมเมอร์จะคุ้นเคยกันดีครับผม เพราะว่าเขาขาย gaming gear อยู่ในประเทศไทยเป็นหลักฮะ มันคือ Corsair Voyager a หนึ่งพันหกร้อย ครับผม gaming notebook ตัวนี้ผมบอกเลยว่าถึงสเปคเขาจะเป็นพวก เอ เอ็ม ดี Ryzen หกพัน Series ทั้ง ซี พี ยู และการ์ดจอ แต่ลูกเล่นของเขาเด็ดไม่แพ้ใครครับผม เขาจะมี สาม อย่างเริ่มอย่างแรกเลยนะฮะ คือ S Key Macro Bar เขาจะติดตั้งอยู่ตรงแถบเหนือคีย์บอร์ดนะครับผมเป็นปุ่ม เอส หนึ่ง ถึง เอส แปด เอาไว้กดฟังก์ชันของการสตรีมมิ่งฝังโปรแกรม Elgato มาให้ในตัวเอาไว้ควบคุมการสตรีมมิ่งภาพ และก็เล่นเอฟเฟกต์เสียงอะไรพวกนี้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม Corsair โฆษณาเองเลยว่าเขา ออกแบบมาเพื่อให้สตรีมเมอร์สามารถสตรีมมิ่งเกมได้สนุกสะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม จุดเด่นอย่างที่ สอง ของ Corsair Voyager ตัวนี้นะครับผมคือเขาฝัง Slipstream Wireless ทรี in วัน มาให้ พูดง่ายๆ เขาก็ฝังตัว Wireless ยู เอส บี นะครับผมเอาไว้ในตัวโน้ตบุ๊กเลย เวลามี gaming gear ของ Corsair มานะฮะ ก็แค่เปิดเครื่องแล้วใช้งานกับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้ทันที อย่างที่ สาม คีย์บอร์ดของเขาเป็น Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ยู แอล พี หรือเป็น Mechanical Keyboard Low Profile ด้วยครับผมเกมเมอร์ที่ชอบเคาะคีย์บอร์ดแรงๆ หวดปุ่มแรงๆ ถูกใจแน่นอนเพราะมันทน ส่วนสเปคของเขาจะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบหก นิ้วหน้าจอ สอง เค คิว เอช ดี Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ FreeSync Premium ขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี calibrate สีมาให้พร้อมใช้จากโรงงานเลยครับ หมายความว่า creator ก็เอาไปทำงานได้ด้วย ส่วนสเปคเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันเก่าไปนิดนึง แต่มันก็ยังน่าใช้อยู่ คือเขาได้ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอส แปด Core สิบหก Thread กับการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี Radeon หกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม RAM สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี สอง เทราไบต์นะครับผม นอกจากนี้ Corsair ยังดีไซน์ให้เขาสามารถพกไปใช้งานได้สะดวก เพราะว่ามันสามารถใช้อะแดปเตอร์ gallium nitride กำลังชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์เสียบชาร์จได้ทันทีครับผม แต่ตัวนี้ผมว่าน่าเสียดายนิดนึงคือ Corsair เขาเลิกผลิตเลิกขายแล้วนะฮะ และเท่าที่สืบราคาตอนสุดท้ายได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เอาล่ะ ถ้าเอารุ่นที่ราคาใกล้เคียงกัน แต่สเปคดีหรือเทียบเท่านะฮะ ขอเทียบเป็น Acer Predator Helios สิบหก นะครับผม รหัส พี เอ็น เอช สิบหก ตัวที่ผมเลือกมาเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า หน้าจอ สิบหก นิ้ว สอง เค ไอ พี เอส Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ เหมือนกันครับผม แต่ขอบเขตสีดีกว่านะ ได้ตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ด้วย และตรงนี้ราคาของ Predator Helios สิบหก ตัวนี้นะฮะ ถูกกว่าตัว Corsair อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ดังนั้นเราไปซื้ออุปกรณ์เสริมอย่างพวก Elgato Stream Deck อะไรพวกนี้ หรือเติม เอส เอส ดี เข้าไปอีก หนึ่ง เทราไบต์ก็ได้ครับผม รุ่นที่ สาม ไม่สิผมต้องเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ สาม ที่ผมอยากจะหยิบมาแนะนำมากกว่านะครับผมเขาคือ Razer Blade Series ครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขาออกรุ่นย่อยมา สาม ขนาดหน้าจอให้ทุกคนได้เลือกกันเลย มันจะมีไซส์จอ สิบสี่ สิบหก และ สิบแปด นิ้วตามลำดับนะครับผม เริ่มรุ่นแรกเป็นตัวเล็กก่อนเลยนะครับผม Razer Blade สิบสี่ พกง่าย แต่สเปคแรงเอาเรื่องเลยครับผมสำหรับ Razer Blade สิบสี่ ตัวนี้นะฮะ หน้าจอมีขนาด สิบสี่ นิ้วตามชื่อ ความละเอียด คิว เอช ดี Plus เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แถมมีฟีเจอร์ลดอาการภาพฉีกขาด FreeSync Premium ด้วยนะครับผม ถ้าเอาไปทำงานก็เลิศเหมือนกัน เพราะว่าขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ได้ Calman Verify การันตีสีว่าแม่นยำแน่นอน และเห็นเล็กๆอย่างนี้ ซี พี ยู เขาแรงนะ เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส นะครับผม แปด Core สิบหก Thread มี เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ พร้อมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ หรือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เลือกได้ตามชอบติด Vapor Chamber มาให้ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยม เอส เอส ดี ตั้งต้นมาให้ หนึ่ง เทราไบต์ แรมอีก สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า รองรับการอัปเกรดเยอะถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์เลยครับ ใครบ่นว่าแรมไม่พอเชิญตามสะดวกครับ อัปเกรดได้เลย สี่สิบแปดบวกสี่สิบแปด เชิญเลยครับ ด้านของน้ำหนักเนี่ย หนึ่งจุดแปดสี่ กิโลกรัมแค่นั้นเอง บอกเลยว่ามันก็จะประมาณพวกเกมมิ่งโน้ตบุ๊กบางเบาในปัจจุบันของประเทศไทยนี้นะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าหาตัวเทียบยากมาก เพราะสเปคแรงจริงอะไรจริง สำหรับราคาของ Razer Blade สิบสี่ นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวเทียบโดยตรงเลยนะฮะ ก็คือ Acer Predator Helios สิบหก ในข้อก่อนหน้าเลยครับผม ที่เป็นตัว Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ผมบอกไปอะครับผม ตัวนี้เทียบกันได้เลยราคาถูกกว่านิดนึงด้วย เอาไปแบบเออซื้อของเล่นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมใส่ลงไปได้อีกเยอะเลยครับ ถัดมาเป็น Razer Blade สิบหก นะฮะ Razer Blade สิบหก เนี่ย เขาจะเปลี่ยน panel หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ของ Samsung แล้วนะครับผมความละเอียดเป็น สอง เค คิว เอช ดี Plus เหมือนกัน Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้รับการรับรอง VESA Display เอช ดี อาร์ True Black ห้าร้อย กับ VESA Certified Clear เอ็ม อาร์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้มันเป็นการการันตี สอง อย่างที่รวมอยู่บนหน้าจอนี้นะฮะ ว่าสีดำบนหน้าจอ โอ แอล อี ดี มันดำจริง มันไม่มีการแพรมขาวอะไรพวกนี้ และลดอาการ motion blur ได้ดีมากๆนะครับผมตรง Clear เอ็ม อาร์ ขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม การันตี Calman Verify เหมือนกันนะครับผม ขนาดตัวมันอาจจะใหญ่ แต่ชุดระบายความร้อนบอกเลยว่าล้ำขึ้นไปกว่าเดิมอีก ไม่ค่อยมีใครเอามาทำกันนะครับผม เพราะเขาเอาแผ่น Nasbit Insulating Sheet ที่ทาง Panasonic พัฒนาเอามาใช้กับระบบระบายความร้อน Thermal Paste ของ Honeywell พี ที เอ็ม เจ็ดเก้าห้าแปด นะครับผม เขาทำแบบนี้เพราะต้องการรีดตัวเครื่องให้บาง แต่ต้องระบายความร้อนได้ดีและเย็นครับผม การเชื่อมต่อก็เด็ด เพราะว่าเขาให้ Thunderbolt สี่ กับ Wi-Fi เจ็ด มาเลย สเปคตั้งต้น ย้ำก่อนนะ ว่าเป็นตั้งต้น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ รองรับการอัปเกรดได้จน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม เอส เอส ดี ตั้งต้นเนี่ย หนึ่ง เทราไบต์นะ แต่ผมไปกด config เล่นๆเนี่ยเขามี สอง เท และกระโดดไป แปด เทราไบต์ให้เลือกเลย อัปเกรดแรมได้มากสุด เก้าสิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม แล้วลูกเล่นแปลกๆ ตอนผมกด Custom Spec นะครับผม ผมเจอตอนที่เลือก Panel หน้าจอครับผม ถ้าปกติมันก็จะเป็น สอง เค คิว เอช ดี Plus อย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าเกิดกดเปลี่ยนสเปคนะฮะ จะเป็นหน้าจอ Mini แอล อี ดี Display เป็น Dual Resolution เลือกได้ว่าเป็นจอ สี่ เค หรือจอ Full เอช ดี ก็ได้ แบบว่าเออจะเอาภาพคมเวลาทำงาน หรือจะสเกลลงมาเป็น Full เอช ดี ให้มันแบบเออเล่นเกมลื่นๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ราคาก็สะใจเหมือนกันครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ สเปคของมันนี่ก็น่าจะได้ gaming เรือธงของหลาย ๆ แบรนด์ไปเลยนะฮะ เอามาเทียบกันได้ และตัวสุดท้ายนะฮะ ตัว Razer Blade สิบแปด เป็นหน้าจอขนาด สิบแปด นิ้ว คิว เอช ดี Plus ค่า refresh rate สามร้อย เฮิรตซ์ ใช้ Panel เป็น Mini แอล อี ดี จากโรงงานมาเลย แถมยังเลือกเป็นจอ สี่ เค สองร้อย เฮิรตซ์ ได้ด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ย หน้าจอ Gaming Notebook อะเนาะ มันจะเป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กันเป็นส่วนใหญ่ แต่ตัวนี้เขาดีดไป สองร้อย เฮิรตซ์ เลยฮะ ใครชอบภาพลื่นๆ คมๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม Calman Verify เหมือนกันแต่ทำฟังก์ชัน Dimming Zone ทำให้ภาพเนี่ยมันดูแบบเออสว่างมืดอะไรอย่างนี้ได้มากขึ้นนะครับผม เลือก Config Spec ได้เหมือนกันเป็น ไอ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เอช เอ็กซ์ เลือกการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปจน เก้าสิบ ก็ได้ อัพ เอส เอส ดี ไป แปด เทราไบต์ได้เหมือนกัน รองรับแรมสูงสุด เก้าสิบหก กิกะไบต์ แต่ยืนพื้น สิบหก กิกะไบต์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วความโหดของตัวนี้นะฮะ จุดเด่นเขาเลยคือใส่พอร์ต Thunderbolt ห้า มาครับผม เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานี่เองเอามาใส่ซะละ มันทำให้ต่อหน้าจอแยกเพิ่มได้มากขึ้น รวมถึงรองรับหน้าจอแยก โฟร์ เค ได้หลายจอพร้อมกัน รองรับการชาร์จ Power Delivery สองร้อยสี่สิบ วัตต์ได้ในตัว ก็คือฟังก์ชัน Thunderbolt ห้า เนี่ยมันอัปเกรดจาก สี่ มาทั้งเรื่อง bandwidth การชาร์จ แล้วก็การต่อหน้าจอแยก เรียกว่าเอออลังการกว่าเดิมเยอะเลย เพิ่งเปิดตัวไม่นานเนี่ย Razer Blade เอามาใส่แล้วครับผม ราคาของเขาเนี่ยเพิ่มมานิดเดียวแบบว่าเออผมเห็นแล้วแบบ Blade สิบหก เราจะซื้อไปทำไม เพราะว่าเราเพิ่มอีกแค่ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เป็น สามพันเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาทครับผม ก็สามารถเอามาเล่นเกมได้เลย ก็ถ้าซื้อเนาะสำหรับผมนะ ถ้าไม่ลงไปตัวเล็กอย่าง Blade สิบสี่ ก็ขึ้นมา Blade สิบแปด ได้เลยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นพอร์ต Thunderbolt ห้า ไปแล้วอะใครทำงานอะไรพวกนี้รับส่งข้อมูลเยอะๆ ต่อหน้าจอแยกความละเอียดสูงๆ จะรู้ดีว่ามันสำคัญมากครับสำหรับตัวเทียบนะครับผมเป็น msi vector สิบหก เอช เอ็กซ์ เอ สิบสี่ วี เอช จี ตัวนี้ผมบอกเลยว่าได้แรมตั้งต้นมาเยอะกว่านะฮะ เป็น สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ตั้งต้นเหมือนกัน ซี พี ยู จะเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เอช เอ็กซ์ กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็ถือว่าเทียบกันได้เนาะ หน้าจอเป็น สิบหก นิ้ว สอง เค คิว เอช ดี Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ กับขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เหมือนกันนะฮะ ราคาแอบดีกว่านิดนึง ก็คือจ่ายแค่ หนึ่งแสนกับ แปดพัน บาท ก็ได้ Vector ไปเล่นเกมแล้วนะฮะ หาซื้อง่ายด้วย ในไทยหาได้อยู่ หรือคุณจะไปตัวโหดอย่าง Legion Pro เจ็ด ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งไอ้ Legion Pro เจ็ด เนี่ย สเปคจะเหมือนกันกับตัว msi vector ตะกี้เลยนะฮะ ก็คือ ไอ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เอช เอ็กซ์ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ RAM สามสิบสอง แต่ได้ เอส เอส ดี เพิ่มอีกหนึ่ง เป็น สอง เทราไบต์ หน้าจอเนี่ยเรียกว่าดีไม่แพ้กันนะครับผมขนาด สิบหก นิ้ว ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แต่ขอบเขตสีเนี่ยจะได้แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เท่านั้นนะจ๊ะ ไม่ได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เหมือน เอ็ม เอส ไอ นะ แต่ลูกเล่นเขาเยอะกว่านะฮะ Legion จะได้เยอะกว่าตรงที่เป็น Dolby Vision เป็น Versa Display เอช ดี อาร์ สี่ร้อย G-Sync อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับผมว่าเราสนใจตัวไปทางไหนแบบอืม Razer มันก็เจ๋งนะ มี Thunderbolt ห้า ด้วย หรือถ้าเอาง่ายผมพูดเลยว่า msi vector หรือ Legion Pro เจ็ด ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ประกันดูแลในประเทศไทยสบายใจด้วยครับสำหรับ gaming notebook ตัวที่ สี่ ตัวนี้นะครับผมแบรนด์อเมริกาแบบเน้นๆเลย ถ้าใครแบบเออดูอยู่ในวงการเกมมิ่งโน้ตบุ๊กมาสักพักใหญ่ๆ น่าจะได้ยินชื่อของ Origin ครับผม แบรนด์ Origin เขามีตัว Eon สิบเจ็ด X ตัวนี้ที่บอกเลยว่าสื่อต่างประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือ Desktop Killer ครับผม คุณซื้อ gaming notebook ตัวนี้ตัวเดียว คุณไม่ต้องประกอบ พี ซี ก็ได้ มันแรงเกิน มันแรงโหดเลยครับผม ซึ่งการอัปเกรดเขาคือใจความนะฮะ สามารถใส่แรมได้ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า ก็จริง แต่ เอส เอส ดี คือใจความครับ มันรองรับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ได้ถึง ยี่สิบสี่ เทราไบต์ เรียกว่าทำเป็นเซิร์ฟเวอร์เลยก็ก็ได้อยู่นะ ใครบ่นว่าแบบเออพื้นที่ลงเกมมันหมดอะเออเนี่ยไอตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนครับผม แต่สเปคผมบอกก่อนเลยว่ามันยังเป็น Intel Gen สิบสาม อยู่นะฮะ เป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า มี เอส เอส ดี ติดตั้งมาให้ หนึ่ง เทราไบต์พร้อม Windows สิบเอ็ด หน้าจอมีขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว สอง เค คิว เอช ดี Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับผม แต่ความน่ารักนิดนึงของเขานะครับผมคือกล้องเว็บแคมจะมีฟังก์ชันสแกนใบหน้าปลดล็อกเครื่องติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยสำหรับความขี้โม้เล็กๆของ Origin Eon สิบเจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมก็คือเขาสามารถต่อหน้าจอแยกได้อีก สี่ จอรวมจอโน้ตบุ๊กเป็นจอที่ ห้า ครับผม โดยใช้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port แล้วก็ Thunderbolt สี่ อีก สอง ช่องนะครับผมบอกเลยว่าใครอยากได้หน้าจอล้อมตัวไอตัวนี้ถูกใจคุณแน่นอนครับผม ราคาเริ่มต้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับผม และ Origin ตัวนี้จะเป็นตัวแบบเออสั่ง custom by spec นะฮะ แบบเออเราเดินไปซื้อหน้าลงหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้นะครับผมเท่าที่เคยได้ยินข้อมูลมานะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะเน้นการแบบเออสั่ง custom หน้าเว็บไซต์แล้วส่งมาถึงบ้านเราครับผมสำหรับรุ่นเทียบเคียงในประเทศไทยมีไหมบอกเลยว่าหาง่ายมากๆ มีหลายรุ่นให้เลือกสรรเลยครับ แต่ผมว่าเด่นก็คือ msi vector สิบหก เอช เอ็กซ์ เอ สิบสาม วี เอช จี ตัวนี้ครับผม สเปคเนี่ยเป็น Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสาม เหมือนกัน ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า อยากอัพแรมเพิ่มไป หกสิบสี่ กิกก็ได้เท่ากัน เอส เอส ดี ใส่ดูเพิ่มเติมได้ตามสะดวกครับผม หน้าจอบอกเลยว่าดี สิบหก นิ้ว สอง เค คิว เอช ดี Panel ไอ พี เอส ค่า Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แต่ขอบเขตสีดีกว่านะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับผม บอกเลยว่ามันอัปเกรดได้โหดไม่แพ้กัน และ msi vector ตัวนี้นะฮะ มันสามารถต่อหน้าจอแยกได้ประมาณ สาม จอพร้อมกันอีกด้วยเนาะ ถ้าใครแบบอยากได้หน้าจอแยกเยอะๆ msi vector ตัวนี้เทียบชั้นกันได้ครับผมอ้อลืมบอกไปราคาถูกกว่าประมาณ สองพัน บาทด้วย แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ปิดท้ายตัวที่ ห้า อันนี้ อืม จะเรียกเป็น gaming notebook ก็เรียกได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าจะทำเป็นโน้ตบุ๊กจอใหญ่พกพาง่ายก็ไม่ผิดนะฮะ เขาคือ framework 16 ครับผม ถ้าใครได้ดูแบบเออพวกงาน ซี อี เอส หรือว่าถ้าใครติดตามข่าวโน้ตบุ๊กเรื่อยๆนะครับผม คุณจะเห็นบริษัทหนึ่งที่เขาผลิตโน้ตบุ๊กโดยสามารถถอดชิ้นส่วนนู้นนั่นนี่ออกมาได้ทุกชิ้นเลยนะครับผม การันตีโดยคะแนน iFixit เต็ม สิบ เลยอ่ะ เออแบบว้าวมาก แล้วผมไปเจาะข้อมูลดูนิดนึง ทาง Framework เขาจำกัดตัวเองไว้ว่าเขาต้องการช่วยกันลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้มันน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะ เขาเลยอยากจะให้ user ซื้อโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง พอเอามาใช้ทำงานตรงไหนไม่พอใจ คุณสามารถถอดเปลี่ยนได้ทุกชิ้น แรม เอส เอส ดี ถอดคีย์บอร์ด ถอด numpad ออก เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนพอร์ต แบบเออ คุณถอดพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านข้างออกอะแล้วเสียบเป็นพอร์ต ยู เอส บี เอ เลยก็ยังได้ ผมแบบคอนเซปต์ดีอะแล้วราคาผมคิดว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม แต่ตรงนี้ผมจะบอกก่อนเลยว่าตัว Framework 16 เนี่ยเขาจะขายเป็นแบบ batch batch ก็คือการที่อ่ะมีการเปิดขายเป็นรอบๆ เป็นรอบแบบเดือนนี้นะ เราจะรับประมาณ ห้าร้อย ออเดอร์ พัน ออเดอร์ หมื่นออเดอร์อะไรงี้ว่ากันไป แล้วต้องรอการเปิด batch สอง สาม สี่ อะไรพวกนี้ของเดือนนั้นโน้นนี้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเลือกสเปคได้ สอง แบบ ถ้าเป็นตัวที่ gaming หน่อย ก็แนะนำให้เลือกเป็นตัว ดี ไอ วาย หรือ Do It Yourself สามารถประกอบเลือกสเปคได้ด้วยตัวเอง เขาจะแบบเออ freely ขนาดที่ว่าเออ โอ เอส คุณจะไม่เอา Windows สิบเอ็ด ที่เราจะติดตั้งมาให้ก็ได้ คุณจะไปเอา Linux มาลงก็ได้ ที่เขา test มาแล้วแบบใช้งานได้ก็มีแบบ Ubuntu ที่ผมเคยทำคลิปไป Fedora อะไรพวกนี้สามารถลงได้เลยครับผม แล้วราคาตรงนี้ผมแอบบอกก่อนเลยว่าราคาถ้าสั่งเขานะ Windows สิบเอ็ด แบบ pre-install มาในเครื่องอ่ะเออผมว่ามันแพงอ่ะ เพราะว่าทาง Framework เนี่ยคิดค่า Windows License อยู่ สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาท ตรงนี้คุณไปซื้อตัว Windows โอ อี เอ็ม ราคาประมาณ สามพัน บาทเนี่ยมาใส่เครื่องยังคุ้มสักกว่าเลย ราคาตัวสเปค ดี ไอ วาย นะฮะ ตั้งต้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็น Pre-build แบบทำสเปคมาเสร็จระดับหนึ่งแล้วเพิ่มไปอีกประมาณ สามร้อย ดอลลาร์เป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐหรือ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทฮะ เอาล่ะ มาพูดถึงสเปคตัว gaming กัน สเปคตัว gaming เนี่ยมันเลือกแบบสามเลเวลได้เลย ผมชอบการตั้งชื่อเขามาก ตั้งต้นง่ายๆกับ Performance Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส เอา Performance Pro ก็โอเคยังเป็น Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส แต่น่าจะเป็นการ clock ความเร็วเพิ่มนะฮะ ถ้าเอา Overkill เลยโคตรแรงโคตรโหด ดุดันอันตราย Ryzen เก้า เเจ็ดเก้าสี่ศูนย์ เอช เอส นะฮะ การ์ดจอเนี่ยอาจจะไม่หลากหลายเท่าไหร่ มีแค่เลือก สอง ทางว่าคุณจะใช้แบบการ์ดจอในตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ซึ่งมันก็แรงระดับพอเล่นเกมบนจอ Full เอช ดี ได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความแรงเพิ่มนะฮะ ก็ซื้อตัว Docking ที่เป็น Radeon อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอส ที่มีแรมการ์ดจอ แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ หก มาต่อได้ แอบน่ารักอย่างหนึ่งคือตัว Docking ตัวนี้มันจะฝังพอร์ต ยู เอส บี ซี Display Port มาให้ด้วยนะครับผม แรมเลือกได้ สิบหก หรือ สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า จะถอดเปลี่ยนเองแล้วแต่ เอส เอส ดี ปกติจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ แล้วก็ขึ้นไปได้เทราไบต์หนึ่ง หรือจะแบบเออไม่เอา เอส เอส ดี ฉันมีอยู่แล้วที่บ้านประมาณ ยี่สิบ ตัวก็บอกเขาก็ได้ สั่งเขาได้เหมือนกัน เอาแบบมาแต่โครงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ การเชื่อมต่อนะครับผมตัวนี้เขาจะมีการ์ดเป็น Wi-Fi หก อี รองรับบลูทูธ ห้าจุดสอง ติดมาให้จากโรงงานเลยนะฮะ แต่นั่นแหละ framework เขาก็แบบออกแบบให้มันถอดได้ทุกชิ้นนะเนาะ ถ้าเกิด Wi-Fi หก อี ไม่พอใจพอดี Wi-Fi เจ็ด เนี่ยมันมาแล้วอะถอดเปลี่ยนได้เหมือนกัน เรียกว่าถอดมันหมดทุกชิ้นเลยครับผม ด้านหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วของเขานะครับผมเป็นหน้าจอ สอง เค คิว เอช ดี Plus สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส รองรับ FreeSync ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ขอบเขตสีดีด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับผม แล้วทีเด็ดของ Framework 16 มันอยู่ตรงนี้ฮะ ก็คือเขามีช่อง expansion card หรือเป็นช่องสำหรับถอดเปลี่ยนพอร์ตด้านข้างตัวเครื่องได้ หก ช่อง เราก็เอา expansion card ที่สั่งเขามาต่อ แล้วเปลี่ยนเป็นพอร์ต Type A พอร์ต Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type C Type A ว่ากันไปตามสะดวกเลยครับผม มี หก ช่องอ่ะ จะซื้อเปลี่ยนซื้อถอดอะไรยังไงก็ตามสะดวกเลยจ้า อันเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องน่ารักของเขาเลยนะฮะ แล้วนอกจากนี้ยังสั่งคีย์บอร์ดได้ด้วย มันมีตั้งแบบอ่ะคีย์บอร์ดอย่างเดียว เอา numpad ไหม คีย์บอร์ด อาร์ จี บี หรือเปล่า ไฟลอด หรือว่าจะเอาแต่คีย์บอร์ดอย่างเดียวไม่เอา numpad ก็ว่าได้หมดเลย เรียกว่า custom ได้ตามใจชอบเลยครับผม และมันสามารถกดเล่นได้เยอะครับ ผมลองกดสเปคเล่นๆที่ผมอยากได้ดูเองนะ สั่งนู้นสั่งนี้มาแบบตามใจชอบเลย ราคาเนี่ยผมไปจบเกือบ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณแสนหนึ่งครับผม ราคาก็โหดใช้ได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งสำหรับ Framework สิบหก เนี้ยผมก็เรียกว่ามันเป็น gaming notebook ได้รุ่นหนึ่งเลยนะฮะ ก็มันมีการ์ดจอแยกอะเนาะ แต่ก็ถอดออกได้ถ้าไม่ต้องการแบบวันที่เราจะไปออฟฟิศอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ ก็ใช้แต่ตัวเครื่องกับการ์ดจอ onboard ก็ได้เพื่อประหยัดไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้เอามาขายในไทยแบบเป็นจริงเป็นจังอยู่เหมือนกันนะ มันน่าใช้อ่ะ มันถอดได้สนุกอะฮะ ใครที่ชอบ modify ชอบถอดเปลี่ยนอัปเกรดเครื่องบ่อยๆ คุณน่าจะชอบ Framework ครับผม ก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับ Gaming Notebook ที่ไม่ได้เข้าไทยทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับผม ผมบอกเลยว่าเออมันน่าสนใจ มันน่าสนุกทุกรุ่นเลย ว่าเออตัวหนึ่งก็อัปเกรดได้เยอะ ตัวหนึ่งก็บางเบาหล่อเท่ อีกตัวหนึ่งก็ถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนมาได้ทุกชิ้นเลย แล้วผมถามทุกคนนิดนึงนะฮะว่าใน ห้า รุ่นนี้มีรุ่นไหนบ้างที่ถูกใจ หรือมีรุ่นอื่นที่อยู่ในใจก็มาพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอยากรออ่านทุกคนว่ามีคอมเมนต์มีความเห็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าผมอาร์มครับ